สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับ อุ้ยเบคอนบัง เอาไว้เอาไว้ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมชาวเออ Roblox ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม Roblox กันนะครับ แมพ Toilet Tower Defense นะครับ ไม่ได้ถ่ายมานานเลย
มีคนด่าด้วยเนี่ย
ผมเล่นไปตั้งแต่ตอนเมื่อวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นี่แหละเนี่ยวันเสาร์วันนี้
เมื่อวาน
<laughs> ที่ผมถ่ายแต่ที่ผมลงคือวันอาทิตย์ นะไป เพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาเลยเราจะไปเริ่มกันเลยนะ วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายมา ไม่ได้ถ่ายด้วยซ้ำผมผมเคยถ่ายแล้วมันก็ผิดพลาดผมก็ต้องออกไปไม่พูดเยอะ ไปเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เราจะมาทดลองใช้ตัวอะไรก็ได้ ไปเลยซิตี้เอาผมไปโซลิซิตี้แล้วกันนะ อืม เอาผมไปโซลิซิตี้แล้วกันนะ ไปนะโซลิซิตี้ ผมเล่นคนเดียว มาถึงแล้วนะครับมาเลยผมจะขอเล่นไปแบบ epic เดี๋ยวผมมีตัว epic ไหมอ๋อผมผมมีตัว legendary ผมขอเล่นระดับ hard เลยนะครับ ถ้ามีคนกดติดตามถึงห้าร้อยผมจะเล่นระดับ nightmare โชว์เลย
ต้องพาแม่ไปเล่นด้วยนะอันนี้
เออไม่ต้องห่วง ตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่ง skip wave นะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมจะลองทดลองใช้ก็คือ สปาร์ค Sparker Sparkler นะครับ ช่วยหน่อย Sparkler Cameraman นะครับ Sparkler แปลว่า หนามนะครับ ดูดิ มันว่ามันเล่นมันตีช้ามากครับแต่พอเราจะอัปเกรดมันจะตีไวมากรอก่อนนะครับ อืม ถือว่าตีได้ดี สุดยอด ช่วยกันหน่อย ครั้งแรกๆต้องช่วยกันไปก่อนนะครับไม่งั้นมันจะหลุดได้นะครับ ใครมี hyper บอกผมด้วยนะ ผมยังไม่มี hyper เลยเนี่ย hyper นะครับเรื่อง hyper
จะมีคนว่าตัวเองนะ
ใครมี hyper ช่วยคอมเมนต์ผมด้วยนะครับว่ามี hyper อะไรบางอย่างหรือว่าใครมีประสบการณ์เรื่องการเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
อืม
มี hyper หรือว่ามีอะไรบางอย่างก็อะไรนะครับ hyper คือ Hyper Titan Speakerman นะครับ บางคนเรียกว่า hyper hyper ไม่รู้ hyper เขียนไงนะมาผมเก็บก่อน ต่อไปต้องอัพเกรดหนึ่งพันนะครับ มาดูกันเลยดูเครื่องเขาจะตีเร็วไหมโอ้ตีเร็วขึ้นเยอะนะครับ ถือว่าดีช่วงแรกมันจะตีช้านะครับทุกคนต้องวางไม่เกินไม่ไม่ต่ำกว่าสองตัว นะ ผมไม่ต้องรอละผม skip เลย skip wave หืมตีรัวมาก ตีเป็นหมู่คณะ มาผมอัปเกรดตัวดีกว่า นี่ ระวังเออ อย่าลืมนะครับไอ้ดูโอคอเมื่อกี้มันหลับได้นะครับทำให้พวกหลับได้วิธีแก้คือเอาไอ้ตัวนี้ เงินผมยังไม่พอ ต้องสามร้อยก่อนถึงจะถึงจะ นี่การหลับ เกรดตั้งห้าร้อยนะครับ มันการหลับได้นะ มันเป็นมันจะเป็นตัวช่วยอย่างดีเลย ผมจะไม่มีตัวฟาร์มเงินเลย แลกกับใครในไหนก็เขาก็มีให้นะ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสเรื่องนั้นหรอก ดีเจ ดีเจ Toilet นี่ต้องชื่อแบบเรื่องลิขสิทธิ์นะ ไม่แต่ตัวยังยังเรียกลิขสิทธิ์เลย ผมขอร้อยถึงหนึ่งพันก่อนนะครับ skip เลย ถึงหนึ่งพันแล้วนะครับ ดูสิ มันจะตีเร็วแบบโคตรๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห คือแบบ อือหือแค่เข้ามาก็ตายแล้วอ่ะ เขาใช้อะไรเป็นอาวุธเดี๋ยวผมดูก่อน คืออะไรเนี่ย เหมือนดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟเหรอ มาแล้วนะครับ ไอตัว
งูคน
ตัวมหาโหดมาแล้วนะครับ นี่ minigun เรียบร้อย ดี toilet อืม วอล์ก toilet ได้แหละ เรียบร้อย อัปเกรดก่อน รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีแล้ว ต้องช่วยแล้วครับ ปรสิต ปรสิตนะครับ
ปรสิต
ป ปรสิต Skibidi ใคร ใครจำแทสใครจำแทสเบเกอร์แมนที่ถูกสิงได้ไหมครับ มันเคยมีมัน มันเคยมีนะครับ มันเคยมี มันเคยมีนะครับในแบบนั้นมันเคยมี ตอนนี้เขาน่าจะเอาออกไปแล้ว ในเมื่อมันหายแล้วนะ
ที่จริงแบบนี้ไม่เคยมีนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เคยมีไอ้ด็อกเตอร์ด้วย แต่ตอนนี้มันน่ะไม่น่ามีแล้วล่ะ น่าจะเป็นด็อกเตอร์แบบอัปเกรด ผมได้ยินว่ามันมี G Toilet แบบของฝั่งเราด้วยนะ มันเป็นตัวแบบไหนเนี่ย ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันบ้าง เดี๋ยวผมอัปเกรดนี้ก่อน โอเคนะครับ นี่อัปเกรดการหลับ mutant มานะครับ mutant mutant ไม่รอด <laughs> อย่าดูถูกมันนะครับ มันอาจจะยกขยงพาพวกมาก็ได้ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัว เดี๋ยวตัวแรกผ่านไป เดี๋ยวตัวที่สองกำลังจะตามมา เดี๋ยวผม นี่ไง การหลับ สวัสดีที่ฮีโร่ของเรา ลองไปเป็นนะครับ นี่นะครับ ที วี Man Surfing Surfing แปลว่านักเล่นเซิร์ฟ อืม มันจะเก่งมากๆเลยนะครับ
ใครเคยเล่นเกมนี้กล่าวมาหน่อย
กดระเบิด
Planet Zoo ใครเคยเล่นเกมนี้บอกมาหน่อย
เอ้า
Planet Zoo นะ
น้องๆผมบอก นาย อันนี้เรากำลังพูดถึงเกม Roblox เราอย่านอกเรื่องนะนาย เออ เก่งมาก ไอ ที วี แมน ที วี แมนเล่นเซิร์ฟ เล่นเซิร์ฟเก่งไม่พอยังโจมตีได้อีก ผมเคยเล่นตัวที่อาเกะไอตัวนี้แล้วนะ มันจะเป็น อืม เซิร์ฟแบบเออ เซิร์ฟ ไม่ใช่คนละเซิร์ฟนะ อันนี้เขาว่าเซิร์ฟที่แปลว่า โหก็คือมันแบบมันโหดมากเลยนะครับ เซิร์ฟเนี่ยมันแบบแผ่นกระดานโตขึ้นอ่ะ อืม มันจะเป็นแบบโคตรอภิมหาโหด แต่ก็อย่าดูถูกพวกนี้นะ มันอาจจะมาพา พวกหยง อืม กันมากันนะครับ ปรสิตมาแล้ว อัปเกรดไป เห็นไหม เริ่มอัปเกรดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเงินถึง สี่พันเจ็ดร้อย ผมจำได้ โอเค รอเลย รอยาวๆ แล้วนะครับ อัปเกรดเลย อืมโอ้โห โอ้โห อยู่แท่น สองจุดศูนย์ ทำไมดูนี่แท่น สองจุดศูนย์ มันดูหน้านาน่ากลัวจัง ไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ ดูนี้ผมจะแพ้ไม่ก็ผมก็ชนะ ผมมีเทคนิคในการผ่านง่ายๆนะครับ ก็คือเราต้องวางตัวให้ครบสิบห้าตัวนะ นี่น้องตายมันจะบอกอยู่ว่าเราวางไปแล้วกี่ตัว ผมวางอันนี้เพิ่มดีกว่า มันวางไม่ได้แล้วนะ มันก็วางได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว เอาวางดักหลังไว้ด้วยอะ เอาวางดักหลังหน่อย เอาวางไม่ได้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็อัปเกรด ถึงเลเวล max เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็ผ่านแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะ เฮ้ย ไอตัวนี้โหดนะครับ ผมจำได้ อ้าว <laughs> มีกี่ wave เนี่ย น่าจะห้าสิบนะครับ ห้าสิบ wave เลยเนี่ย เดี๋ยวผม รอจนถึง เจ็ดพันเจ็ด ก่อน มา skip เลย โอเคนะครับ ถึง เจ็ดพันเจ็ด แล้ว มีทำซ้ำ แปดพัน ด้วยซ้ำ มาอัพเลย level max นะครับ ตอน เจ็ดพันเจ็ด มันจะโหดมาก โอ้นั่นไงนั่นไง หรือว่าโหดนะครับ ผมชอบไอ้ตัวเนี้ย โอเค สี่พันเลยเหรอ ไอเพลงตัวนี้คือมัน มันคือระเบิดใส่ท่านคาเมล่านะครับ เยอะติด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  มาต่อมาผมก็ต้อง รอจนกว่ามันจะผ่านเดี๋ยวผมจะ ต่อมาจะเป็นการทดลองตัวใช้ตัวนี้นะรอจนถึงสี่พันก่อน ผ่านแล้วครับ นี่ มันจะครอบคลุมทั้งทั้งนี่นี่นะครับ ผมจะดูไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะครอบคลุมทั่วเลย คราวนี้พวกของผมก็ไม่หลับละ เดี๋ยวผมขอ skip ถึง wave ที่ สี่สิบแปดเลยละกัน ไม่งั้นมันจะนานนะครับ มา skip เลย ที่สี่สิบเก้า ตักที จะ wave จะ wave ที่ โอ้ยแอตโตมาแอตโตมาแอตโตผมเคยจัดการไม่ได้ เกือบจะจัดการไม่ได้อะ
ผู้ให้ความรู้
โอ้ย โอ้ย wave สามสิบ
เซ็ก
wave ที่ห้าสิบ
ทำได้
ปรสิตมา รอบนี้มันจะไม่มาเป็น toilet ธรรมดานะครับ
ห้าคน
ผมเชื่อบอสมันต้องมา ตัวนี้นะครับที่เคยจัดการพี่ Dark Speak เอ้ย Dark Speakerman พูดผิด ปรสิตมาแล้วนะครับ หมุยเลือดตั้งโอ้โหเลือดตั้งหลายแสนโอ้โห ช่วยกันช่วยกันเร็ว เร็วพวกทั้งหลายใช่ โจมตี เร็ว yes ชนะแล้วนะครับ โอเค ผมชนะ ไปครับ ไปกลับไปที่ล็อบบี้กันเรามาสุ่มของกัน
สุ่มตัวอื่นบ้าง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ ถ่ายคลิปเยอะมีท่าน Sigma Man ด้วยนะครับ หากใครถามยังมีของว่า Sigma มันแปลว่า เออ คางแหลมนะครับ เพราะผมใจเกเร
แต่ท่านค้างแหละ
แต่ว่าอย่าเอาคำนี้ไปด่าคนอังกฤษนะครับ มันไม่ดี นิก นิก นี่นะครับ ไม่ควรนะครับ เอ้า เอาไหม ก็ว่านิกนะครับ อย่าไปด่านะครับ ถ้าถ้าเป็นคำหยาบผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมเขาไม่แลกเขาไม่แลกกับผมเห็นไหม ผมไปหาคนเดียวก็ได้ ผมไม่ง้อใช่ เพราะผมเพราะเพราะว่าผมจะหาคนเดียว ไงซะเขาเวลาเขาให้เราเราเขาก็บิดอยู่ดี อย่าไปบิดคนอื่นนะครับ บางทีคุณคุณสนุกสนานอย่างเช่นเนี่ยสมมติสมมติว่าผมเบคอนเพื่อน
เวรกรรมไง
เบคอนเป็นเพื่อนนะครับบอกว่าเฮ้ยเพื่อนฉันมี godly ให้อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยเพื่อนจะมี godly ให้ปุ๊บ แต่กลับแกล้งเพื่อนนะครับ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เฮ้ย Future Large Clockman ไม่เอา เออ
อย่าบ่นว่าไม่มีโดเนทละกัน
ต้องใช้เงินสุ่มตั้งห้าร้อยเนี่ย เนี่ย Surfing ที วี Man ได้จากนี้ครับ Titan Sandman และ godly ไงตมอยู่งานตม
โซนร้านค้า
อุ้ย ลาสปิเกอร์แมนนะครับ อุ้ยไออยู่นี่ตัวเกลือผมไม่ชอบ มาผมมีเทคนิคจากเพื่อนผม หนึ่งสอง วน อีกหนึ่งรอบนะครับ เขาบอกว่าเขาจะได้ตัวดีอ่ะ ไม่รู้มันมีสูตรป่ะนะ สามสองหนึ่ง Cameraman อืม งั้นงั้นสปิก ผมก็จะเหนื่อยใจ ออกไปให้หมด อย่าให้เหลือ เหลือแค่นี้พอไม่ต้องอยู่ การแลกของประจำประจำคลิปนะครับเวลาผมจะเล่นแมป toilet tower defense ผมต้องแลกของนะครับ มาเดี๋ยวเวลาแลกของ ผมขอตัดตรงนี้ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลา ในการแลกนานมากๆนะครับ ผมขอตัดตรงนี้ไปเลยแลกไปละ ตัวผมได้ตัวนี้มานะ ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ โอเคสกินนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทีนี้ก็ผมก็พูดพูดมาเยอะแล้วนะครับ
อีกแล้วคนเกล
พูดมาเยอะแล้ว เอ้ยนะอย่านะ โอเคตอนนี้ก็ บาย เจอกันครับ ผมเอาตัวนี้ไปแลก ใคร ใครมีตัวเด็กๆอะไร จะมาให้ผมก็ได้นะ ใครเป็นแบบคนใจดี แอดชื่อผมก็ได้นะ แต่ว่าขอให้เป็นคนที่ไว้ใจได้นะ หรือว่าต้องไม่แอดชื่อดี แม่ชื่อดีกว่าเผื่อมีมิจฉาชีพมาหลอกผมนะ เดี๋ยวเงินดูดกลืนบัญชีไปหมด งั้นก็ไม่ต้องเอานะครับเดี๋ยวผมไปหาเอง เอาเป็นว่าถ้าใครมีเทคนิคในการหาเงินก็บอกผมด้วยนะครับ โอเค ไปเจอกันครับ